ผมอยู่กับบริษัทวอลโวอยู่หน้าโชว์รูมวอลโวแล้วกันนะอุ้ยวอลโวแล้วกันนะผม อยู่กับวอลโวรถกดวอลโวรถดำวอลโวรถตักวอลโวรถวอลโวทุกอย่างเป็นวอลโวทั้งหมดเลย นะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดตัวรถใหม่กันนะคุณผู้ชมครับไม่รู้รถใหม่หรือรถเก่าเราไปดูกันได้เลยครับ ผม โอ้ว้าวอันนี้คือ เขาทำให้ดูนะว่าอ่ามีรถวอลโว่ อ่าขนาด อ่าชนิดนี้ขนาดไหนเอ้ยรถอันนี้ผมก็มีนะ มีตั้งแต่ขนาดเล็กยังขนาดใหญ่เลยนะผมนี่รถขุดวอลโว่เล็กสุดก็จะเป็น อี ซี อาร์ สองแปดนะครับสอง สองตันกว่านะครับผม สองตันกว่าเกือบสามตัน อันนี้สามตันกว่านะครับผมอันนี้อันนี้ก็สามตันกว่า สามตันเกือบสี่ตันอันนี้สี่ตันเกือบห้าตันอันนี้ห้าตันเกือบหกตันอันนี้ไปเป็นเกือบเก้าตัน อ๋อเขาจะลงท้ายด้วยแปดหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นรถเอ่อเป็นล้อยางเป็น อี ดับเบิลยู ห้าห้า บี อุ้ยโคตรดีเลยว่ะ ก็จะเป็นมีร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบโอ้โหมีไปเรื่อยๆเลยว่ะ อี ซี สองหนึ่งศูนย์นะครับผมยี่สิบสองตัน อันนี้ยี่สิบห้าตันก็มีอันนี้สามสิบตัน อันนี้สามสิบสี่ตันสามสิบสามตัน เทียบเท่ากับอ่าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่ว่ะ อันนี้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 สามสิบหกตันอันนี้เทียบเท่ากับสามสามหก Next Gen Cat สามสามหก Next Gen อันนี้สามเป็นสามหกศูนย์อันนี้เป็นสี่หกศูนย์ สี่หกศูนย์นี่ อ่าเกือบห้าสิบตันนะครับคุณผู้ชมเกือบห้าสิบตันน่าจะประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดตันนะครับผมอ่าเทียบเท่ากับ อ่าเอ้ยตามจริงมันมีวอลโว่ วอลโว่ อี สี่แปดด้วยไม่ใช่หรอ แล้วก็มีรถเหมืองรถเกรดเดอร์โอ้โหมอเตอร์เกรดเดอร์อย่างดีเลย โอ้โห <coughs> อุ้ยโทษโทษ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะผม อืมแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยโอ้โหอย่างดีเลยนะผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูรถใหม่ที่เราจะมาเปิดตัวในวันนี้กันแล้วกันนะซึ่งผมลืมไปว่าผมเปิดตัวหรือยังน่าจะยังหรอกมั้ง <laughs> เปิดแล้วก็เปิดอีกก็ได้นะครับผมมันลืมอะทำไมจะทำไงอะ <coughs> แต่ว่าวันนี้ไม่ลืมแล้วนะครับผมก็ จะเป็นรุ่นนี้แล้วกันนะผมรุ่น W ผมว่าผมเปิดไปแล้วนะตัวนี้คือจะมีใน Construction ด้วยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็สิบสี่ตันแล้วกันนะผมเดี๋ยวเรามาอันนี้อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดตัวกันอีกรอบนึงเฮ้ยไม่ใช่เปิดตัวกันอีกรอบเลยเดี๋ยวเรามาเปิดตัวกันอ่า เราเอาบุงกีนี้บุงกีจะมีหลายบุงกีมากนะครับผม เป็นรถสิบสี่ตันก็จะเทียบเท่ากับตัว โกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมอ่าแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว อ่าสิบ มันน่าจะสิบสี่เกือบสิบห้าตันเลยนะคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นแบบว่าทรงคล้ายๆกับรถขุดแปดตันนะครับผมอ่าจะคล้ายๆกับ รถขุดแปดตัน ปุ๊บนี่ก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบตูดมนนะครับผมตูดหม้อหุงข้าว นะครับผม <coughs> รุ่น W นะครับผม W นะครับมีตัว มือจับด้วยน่าจะเปิดได้นะข้างหลังเนี่ยแต่ว่าเราเกมเขาไม่ให้เปิดนะครับผม เครื่องยนต์ไม่มีนะครับผม ไม่มีกล้องหลังเอ้ยมีนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูตูเอ้ย โอ้ไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้นะครับผมใบแท็กน่าจะประมาณสี่สิบเซนนะครับผม เนี่ยครับมันจะคือตัวไอ้โกเปโก้ร้อยสี่สิบอ่ะมันคือมันมันคือมันจะดูทรงใหญ่กว่านี้ใช่ไหม นะผมร้อยสี่สิบอ่ะ แต่น้ำหนักเท่ากันนะผมแต่ตัวนี้ดูเล็กกว่าเยอะเลยเห็นไหมประหยัดพื้นที่กว่าเยอะเลยนะนะครับผม แต่ว่าน้ำหนักเท่ากัน เอ๊ะแต่ว่ายังไงวะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้สมจริงกว่าว่ะ ดี สามารถเอียงเอียงอันนี้ก็ได้นะครับผม ดีเป็นไง อ่า กระจกนี้ก็ดูได้นะครับผม นี่สไลด์ไหมดูเดินลองเดินดู อุ้ยสไลด์นิดนึง ไอตัวนี้สไลด์ถอยหลังเลยเนี่ย เฮ้ยตัวนี้แทบไม่สไลด์เลยว่ะ ค้ำบิดได้ปะ โอ้จมว่ะเหมือนจะค้ำบิดไม่ได้นะเนี่ย ค้ำบิดไม่ได้นะครับผม เฮ้ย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  ได้ได้เขาบิดได้ โอ้ดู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 กระบอกดูกระบอกดูกระบอก โอ้ยสุดเฉยโอ้โหอะไรวะอ๋อเขาน่าจะตั้งโปรแกรมมาให้ประมาณนี้ โอ้โห ตามจริงมันควรที่จะไปสุดเลยนะ โอ้โห อ๋อดูดิดูดิ ดีดีเป็นไง ดี ดีเป็นไงเป็นไงโชว์สักหน่อยโชว์สักหน่อยคุณผู้ชมนี่นี่โชว์ นี่นี่สักพักคึม เขาหัวเราะนะผมเชื่อผมดิ อย่าไปโชว์นะผมแบบนี้โชว์ในเกมก็พอนะครับ อ่าเฮ้ยอย่างดีเลยว่ะ เฮ้ยดีนะเนี่ย เฮ้ยดีนะ สวิงช้าหน่อยนะครับ อ่าดูระบบเปื้อนโคลนกันนี่ว่าจะเป็นยังไง ชึบ โอ้ไม่ดีเลยไม่มีเลย คันนี้ก็จะมีใน Construction Simulator ด้วยนะครับผม อ๋อดีว่ะ มีใน Construction Simulator ด้วยนะครับผมก็บุ้งกี่ก็จะเป็นบุ้งกี่แบบบนคันนี้มันจะเน้นเข้าที่แคบเน้นขุดร่อง นะผมไม่เน้นแบบขุดดินขายอ่ะ คืองานอ่ะมันออกแบบมาเพื่อ อ่ารถคันนี้นะครับผมซึ่ง มันจะมีขนาดเล็กแล้วก็จะมีน้ำหนัก อ่าเยอะนะครับผม แล้วก็จะเป็นตูดมนๆนะครับผม แล้วก็จะมีผานด้วยเน้นเข้าช่องแคบมะละกานะครับผม นะครับก็สายรถอีกเยอะนะครับผม <coughs> เดี๋ยวลองไปต่อสายแยกดูเอาหัวแยกมาต่อดิ พูดแล้วมันทันขาดคำไปมันต้องต่อเลยครับผมมาดิ จะต่อได้ปะเนี่ย ต้องต่อเลยเอ้ยมันหัวแยกนี่มันหัวใหญ่เกินไปเปล่า ผมลองต่อหัวแยกดูนะผม อ่า หัวใหญ่เกินไปเปล่า โอ้ยไม่ไม่ได้ว่ะต่อไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ตามจริงมันพอดีนะเนี่ย <coughs> น่าจะไม่ใช่มั้ง อืม อืมลองอันใหม่ดูดิ ลองลองอีกสักอันนะลองอีกสักอันคุณผู้ชม เมื่อกี้เราเอานี้ไปแล้วใช่ไหมผมลองขอลองอีกสักอันหนึ่งนะอ่ามีอันนี้ อ่าอีกสักอันอีกสักอันอีกสักอัน ได้ปะ ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ไม่ได้นะต่อไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้ว่ะ โอเคถ้างั้นก็ไม่เป็นไรน่าจะไม่ได้จริงๆ มี option กดตัว X ตัว X เพื่อน่าจะให้มันไม่ให้มันน่าจะ ให้อ๋อให้บุ้งกี่จมนะผม ก็ดีนะโดยรวมผมว่าดีนะ ถ้าเขาเอาไปเก็บรายละเอียดกว่านี้นี่ สุดยอดเลยจะเป็นรถที่ดีมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เอาสิบสองล้อมาอ่าลุยเลยแล้วกันนะผม นะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> รถแยกนะครับผมนู่นสิบสองล้อเราอยู่นู่น นู่นครับเดี๋ยวเอาไปขุดกับอ่าแคท สามสองสามเนาะคุณผู้ชมเนาะ บุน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  <coughs> เงี้ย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  เงี้ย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  เงี้ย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 จะพี่ พี่เอามาขึ้นข้างนอกเลยพี่ผมขี้เกียจเข้าไปข้างใน คุณรู้ว่ามันจะแบบเวลามันกดอ่ะมันจะหนักปะมันจะยกล้อปะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ อืมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะหนักมันจะกดปะถ้ากันชนพี่หายไปไหนเดี๋ยวพี่ <laughs> ไม่เน้นสวยเน้นใช้งานครับผมนะอ่า อ๋อโอ้โหทะลุอ่ะมุกกี้ทะลุอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปขุดร่องนะครับผมวันนี้ เฮ้ยไม่โอ้ถึงว่ามันถึงทะลุ โอ้โหไม่ได้บุกเกียวมันนะ <coughs> เดี๋ยวค่อยมายกไปทีหลัง เนี่ยข้อดีของเอ่อ ตูดสั้นมันก็แบบเข้าช่องเล็กๆได้นะครับผม คล่องแคล่วว่องไวมากนะครับ ดูดิ คล่องแคล่วว่องไวมากเลยอ่ะ ปึ๊บโอ้ นี่ยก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  ปึ๊บนี่ยก โอ้โหไม่ไม่ล้อไม่ยกว่ะคุณผู้ชมล้อไม่ยกว่ะ เฮ้ยยกยกอยู่ยกอยู่เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องเอาเรื่องเนี่ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่แต่แต่ว่าแต่น้ำหนักน้ำหนักรถมันไม่เยอะไง น้ำหนักรถมันแค่สิบสิบสี่ตันไง ก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่โอ้โห ใน Construction ก็มีนะครับสำหรับรถคันนี้ แต่ขับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ <laughs> ใน Construction มันมีอันนี้ด้วยเนี่ย จะวางยังไงวะ ถ้ารถเขามีผ่านเขาจะวางยังไง อ๋อนี่เหรอ นี่ไงไม่ชนผ่านด้วยอ่ะ ไปะเดี๋ยวเรา มันน่าจะติดหัวแยกไม่ได้ไม่เป็นไรผมไม่พยายามแล้ว อือตืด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  เดี๋ยวเราไปใช้งานดูนะครับหอมสำหรับเจ้า W แล้วกันนะผม อ๋อผมลืมไปนะว่าผมเปิดตัวหรือยังเอาเป็นว่าผมเปิดตัวใหม่แล้วกันและนี่ก็คือเจ้า ดับเบิลยู สิบสี่ ตัน จบครับผม เออเดี๋ยวผมอยากเอาติดหัวแยกแล้วเดี๋ยวไปแยกตรงหลังบ้านให้เขาลูกค้าสักหน่อยหนึ่งนะผมลูกค้าเรียกไป อันนี้นี่ขุดไหมอยากขุดไหมพี่ผมขุดให้ได้นะ พี่อยากขุดไหมล่ะ อ๋อมีขุดตรงไหนบ้างวะ อืมโหตรงนี้มันขุดอย่างเยอะเลยจะขุดเพื่ออะไรวะเนี่ย อ๋อตรงนี้ได้วางท่อปะเนี่ยอ๋อขุดเฉยๆไม่เอาดิเอาขุดแล้ววางท่อด้วยเนี่ย ไปครับ เจ้า W ครับผมมาช่วยงานแล้วมาช่วยงานแล้ว ดูรถแม่งอย่างเยอะ <laughs> ยังกับตลาดนัดครับผม ตลาดขายรถหรือเปล่าเลยลูกพี่ โลบงโลเบสแม่งก็มี อ๋อโห ลงก่อนลงก่อน อันนี้คือเครื่องอย่างสวยนะครับผม ใครอยากได้ก็ไปหาโหลดเอานะครับเนี่ย คลาสสิกคลาสสิก สามฟัน สแกนเนียหลบก่อนสแกนเนีย โอ้โหแม่งรถอย่างเยอะเลย ยังกับตลาดนัดอ่ะคุณผู้ชม ใครเอาเลื่อยมาวางไว้ตรงนี้มา เฮ้ยมันไม่มีที่วางแล้วเหรอเลื่อยเนี่ยโอ้โหแล้วพี่เอามาวางไว้ตรงนี้เอ้ยมันไม่ใช่เลื่อยนี่หว่านี่มันที่ตัดเหล็กนี่หว่า โอ้ข้างหลังเป็นเลื่อยว่ะ นี่เอาหยิบมาไปวางได้ปะเนี่ยกลวยไม่วางไม่ได้ว่ะ โอ้ยรถขนมใครล้มมาเนี่ย รถใครทำรถขนมเขาล้มมาเนี่ย ผมไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับผมนะ เออถึงผมจะเป็นคนทำล้มก็ตามเถอะ นี่ครับผมมาลงกลางเมืองเลยครับคุณผู้ชมครับ ไปเจ้า W สิบสี่ ตันนะครับผมนะสิบสี่ ตันเทียบเท่ากับ โกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม เทียบเท่ากับโกเบโก้ เอ เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ดูเวลาเขาเดินลงเขาจะเป็นยังไง ฝั่งนี้ไม่สไลด์เลยอ่ะคุณผู้ชม พี่เดินหน้าไปอีกได้ไหมมันจะติดอันนี้ไหมไม่ติดหรอกมั้ง คนดูว่ามันยกล้อปะยกนิดนึงนะยกนิดนึงนะ เนี่ยยกนิดนึงยกนิดนึง <laughs> เฮ้ยดีว่ะดีว่ะ เจ้า W ครับผม อ่าโหยสวยอยู่นะผมมองว่าสวยนะ สวยเลยสวยใช้ได้เลยนะผม ผมจำได้ว่าเหมือนผมเคยเปิดตัวไปแล้วนะ เอ้าทำไมมันลอยวะน่ะ นี่โอ้โห ว้ารอจัดว่ะ ดันน้ำออกด้วยนะครับเวลาเดิน ดูดูดูทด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 สอบทดสอบความแรงนะ ว่ารถมันจะแรงหรือเปล่า เอาเอาเอาแรงอาร์มอุ้ยแม่งลงจังเร็วอ่ะเอาแรงอาร์มนะเอาแรงอาร์มนะ เอาแรงอาร์มอย่างเดียวนะเอาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาเอาแรงอาร์มอย่างเดียวนะ โอ้เวลาก็จะหมด แรงแรงอาร์มอย่างเดียวนะคุณผู้ชม ปื๊ดโอ้โหดันไม่ไปว่ะแรงอาร์มดันไม่ไปว่ะ เฮ้ยไปอยู่ไปอยู่ เออ โอ้ยการถ่วงน้ำหนักโคตรดีเลยว่ะ นี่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 เดี๋ยวโชว์โชว์นี่โชว์นี่ ปึ๊บ ดีเป็นไงเป็นไง เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดานะผม สำหรับสำหรับรถขุด ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาว่ะโอ้เจ้านี้มันไม่ธรรมดาว่ะ เจ้า ดับเบิลยู หนึ่งสี่ห้านะครับผม อี ที หนึ่งสี่ห้านะครับผม รถขุดขนาดสิบสี่ตันนะครับแล้วก็เป็นตูดสั้นนะครับผม เปิดประตูได้ด้วย ไปไปโอ้โหเดินยาวๆเลยอ่ะโอ้ดูท่าเดินเขาเลย โอ้ไฟโคตรสว่างอ่ะโอ้เห็นชัดเจ๋วเลยว่ะ ผมไม่มีจอยด้วยเลยประเด็นอ่ะ ลงไม่ได้ มันต้องเอาบุกี้เล็กดิ มันต้องบุกี้เล็กนะ ผมเอาบุ้งกี่เล็กมาก่อน บุ้งกี่เล็กผมเอามาด้วยยังไงนี่ไงมันต้องใช้บุ้งกี่ตัวนี้ ปุ๊บอ่า เวลาหมดว่ะคุณผู้ชม เด้บุ้งกี่ตัวนี้พอดีเลย โอ้แม่งขับอย่างยากเลยว่ะมันไม่มีจอย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีตักอย่างดีเลยอ่ะให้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 ดูสักบุ้งกี่แล้วกันนะผม อ่าอุ้ยตักดีมากเลยว่ะ ตักดีมาก อ๋อตักดีเทดีด้วยนะครับ ดีดีโอ้โหดีมากเลยว่ะ โอ้ยผมอยากแยกได้เลยอ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาแคทมาแยกดีกว่า อ๋อดีมีแรงโยกยึกยักยึกยักด้วยนะผม โคตรดีเลยว่ะ ดีอย่างดีเลย โอ้โห เวอร์เวอร์ดีเวอร์เลย ดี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  ปึ๊บเน่ ดีเลยนะผม ที่แคบๆนี่สบาย สบายนะผม ดูดิ เสียงแต่ โอ้โหโดยรวมถือว่าดีมากๆนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ เนี่ยโดยรวมดีมากเลยนะ โอ้โหโดยรวมดีมากๆเลยเนี่ย ดูดิ โดยรวมดีนะครับผม ดีจัดเลยคุณผู้ชมดีจัด ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ดีจริงดีจริง